สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เส้นลายมือนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดตอบคำถามฟรีนะคะ ทางออนไลน์ทางเฟซนะคะ ใครสนใจก็ขอมาเป็นเพื่อนอาจารย์ได้นะคะ จะได้ส่งมือมาให้ดูได้ถามฟรีได้ทางหน้าโพสต์นะคะ ถ้าเป็นส่วนตัวดูละเอียดนะคะ ไม่ต้องถามนะคะ ถ้า เปิดตอบคำถามฟรีก็ต้องมีคำถามมานะคะ ถ่ายฝ่ามือให้ชัดเจนตามด้วยอายุและคำถามนะคะ วันนี้เรามาลอง ดูว่า มีใครถามอะไรกันมาบ้างนะคะ ค่ะ ดูนะคะ ลักษณะของฝ่ามือนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของฝ่ามือที่ ค่อนข้างที่จะติดขัดและก็มีปัญหานะคะ เพราะว่าจุดที่ติดขัดก็คือนะคะ เรามาดูชัดๆเลยนะคะ ว่ายังไง นะคะ ชัดๆเลยนะคะ ที่นี่แน่ๆ ถ้าตอนนี้นะคะ ถ้าอยู่ระหว่างมีรอบเดือนนะคะ ก็ต้องระวัง ถ้าอยู่ในมีระหว่างรอบเดือนไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่ได้อยู่ในระหว่างรอบเดือน เพราะว่าเส้นเขียวๆที่มันโผล่ขึ้นมาตรงนี้ มันจะบ่งบอกถึงเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็มีจุดดำด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ถามเรื่องเงิน การเงินก็ติดขัดด้วยนะคะ เพราะว่าเส้นอุปสรรคมีนะคะ เส้นพวกนี้คือเส้นอุปสรรค เส้นนี้คือดาวการเงินที่มันโผล่ขึ้นมา เขาเรียกว่าได้เงินมาแล้วก็ต้องออก ใช้หนี้ใช้สินอะไรประมาณนี้นะคะ หรือปัญหาอะไรเนี่ยก็จะเข้ามา คนถามเรื่องความรัก ถ้าคนเข้ามาตอนนี้อาจจะมีปัญหาด้วยนะคะ การตัดสินใจต้องรอบคอบนะคะ อย่ารีบด่วนทำอะไรด้วยหุนหันพลันแล่นนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเส้นสมองนะ อันนี้ก็คือ มันเป็นลักษณะของเส้นวาสนากับเส้นสมองมันมาอยู่รวมกันตรงนี้ อันนี้คนนี้ก็เหมือนกับเป็นเส้นนะคะ แล้วเส้นวาสนามันก็แตกยอดแต่เส้นชำรุดนะคะ ถามเรื่องอะไรตอนนี้อาจจะมีปัญหาติดขัดอยู่นะคะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูต่อเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ลักษณะของฝ่ามือนะคะ แบบนี้เลย ส่งมาตอนนี้อาจจะไม่สบายหรือป่วยอยู่ ถ้ามีระหว่างรอบเดือนไม่เป็นไร แต่ต้องไปหมั่นตรวจสุขภาพนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ อาจารย์ไม่ได้ดูแค่เส้นลายมืออย่างเดียวนะ เพราะว่าเราก็ต้องดูแสงของเส้นดูสีของเส้น เพราะอาจารย์ บรรพบุรุษหรือพ่อแม่ของอาจารย์เนี่ยจะเป็นอาจารย์ที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพคือกะเป็นหมอแม่อะนะคะ แม่แล้วดูว่า สุขภาพเสียเรื่องอะไรต้องควรระวังสุขภาพเรื่องอะไรด้วยนะคะแบบนี้ไม่ได้นะต้องรีบไปหาหมอนะ ใครฟังอยู่ลองเปิดมือเราดูอยู่นะถ้ามือใครมีเขียวๆจ้ำๆเขียวๆมีเส้นเลือดขึ้นมาเขียวๆแบบนี้ ต้องไปหาหมอตรวจสุขภาพนะคะได้รู้ว่าเป็นสุขภาพเสียเรื่องอะไรต้องระวังเรื่องมดลูกด้วยนะคะแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะต้องไปดูนะใครมีใครฟังอยู่ฝ่ามือใครขึ้นเขียวๆไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย ต้องรีบหาหมอตรวจสุขภาพยิ่งเป็นผู้ชายเนี่ยมันไม่มีรอบเดือนอันนี้ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยบอกได้เลยนะคะสุขภาพไม่ดี นะคะ สุขภาพมันไม่ได้ออกมาจากข้างนอกนะบางทีเรามองไม่เห็นหรอกแต่มันขึ้นมาให้โชว์ขึ้นมาให้เราดูแล้วเนี่ย เราต้องรู้นะคะต้องรู้ต้องไปตรวจนะอย่าชะล่าใจนะคะเพราะว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะไม่ใช่รถเสียแล้วเปลี่ยนอะไรได้ นะคะคนเปลี่ยนอะไรยากนะ เข้าใจไหมคะ ตัดแล้วตัดออกไปเลยนะเข้าใจไหมคะ ประมาณนี้นะใครต้องดูแลเรื่องสุขภาพด้วยไม่ใช่ถามเรื่องเงินเงินอย่างเดียว นะคะอย่าถามเรื่องเงินอย่างเดียวดูสุขภาพด้วยนะคะ อันนี้ก็โอเคนะคะแต่ก็ชำรุดนิดหน่อยนะคะแก้ไขอะไรแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้น นะคะเส้นนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นเส้นวาสนาได้ยิ่งดีนะคะเส้นนี้งานจะได้สำเร็จนะคะต้องระวังถูกหลอกถูกโกงด้วยนะมีเส้นตกล่องนะคะอาจจะต่อไปอาจจะได้เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ ประมาณนี้นะ มาดูต่อค่ะ แบบนี้ไม่โอนะคะแบบนี้นะคะ แบบนี้ จะได้เงินจะได้รอเงินรอเงินไม่ได้นะคะ นะคะติดเรื่องเงิน ของขายถ้าเกิดซื้อมาขายไป แบบนี้เสร็จเลยสินค้าค้างสต็อกขายไม่ออกนะคะ แบบนี้ต้องแก้นะคะ ส่วนมากคนถ่ายมือมาฟรีๆเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะคะ อย่างนี้โอเคนะ คนที่เส้นนี้มันเป็นเส้นคุ้มครองอาจจะมีปัญหาปากเสียงกับความคู่ครองความรักด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็ต้องดูให้ดีนะคะเพราะว่าเส้นคุ้มครองตรงนี้ชำรุดนะคะโดยรวมก็เส้นโอเคอยู่นะคะ ก็มาดูต่อค่ะ อันนี้ นิดนึงค่ะมันภาพไม่ค่อยชัด อันนี้จะค่อนข้างจะเครียดๆนะไม่รู้ว่าเป็นที่กล้องหรือเปล่านะคะถ้าเส้นชำรุดแบบนี้เครียดเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องความรักเรื่องคู่ครองเรื่องงานเปลี่ยนงานบ่อยจะเปลี่ยนงานดีไหม เส้นชำรุดอยู่อย่างนี้นะ ถ้าไปเปลี่ยนงานเนี่ยต้องหางานสำรองไว้ไม่งั้นเดี๋ยวหางานยากนะคะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ดูต่อ อันนี้ก็ไม่ดีค่ะนะคะ อันนี้ก็ มีราหูเข้าปัญหาจุกจิกเข้ามานะคะ เส้นก็วิบากเขาเรียกว่าเส้นที่มันขีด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 อย่างเงี้ยเขาเรียกวิบากกรรมนะคะ วิบากกรรมนะคะ อ้าว เอาใหม่ ดูนะคะ อาจารย์จะให้ดูเส้นสำคัญสำคัญนะคะ ว่าจุดสำคัญตรงไหน อันนี้ก็โอเคนะคะ จะชำรุดตรงไหน มาดูนะคะ เส้นตรงนี้นะคะ เป็นเส้นชำรุดนิดหน่อยนะคะ แก้ไขปรับนิดนึงก็จะดีนะคะ เพราะว่าเส้นวาสนามันมาหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ มีกระบาดตรงกลางมือด้วย ก็ไปดูความหมายกระบาดเอานะคะ ตรงนี้ก็พอได้นะคะ แต่ก็แก้ปรับนิดนึงก็จะผ่านได้ค่ะนะคะ เอาเส้นที่ อันนี้โอเคนะ อันนี้ก็มีเส้นวาสนา เส้นชีวิตโอเคนะคะ เช่นเส้นชีวิตยาวเป็นคันธนูก็ถือโอเค อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อยนะคะ เส้นใจเป็นเกาะนิดนึง เส้นวาสนามันไม่ค่อยต่อเนื่องนะคะ เส้นวาสนามันไม่ต่อเนื่อง เนี่ย ถ้าเราตรงนี้คือการหยุดชะงักนะคะ ถ้าอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยจะมีการหยุดชะงักนะคะ ถ้าต้นๆโอเคนะคะ ต้นๆชีวิตโอเค การค้าการต่างประเทศก็ดีนะคะ ก็มีเยอะนะคะ หลักทรัพย์คืออะไรคราวนี้ถ้าถามหลักทรัพย์ หลักทรัพย์คืออะไรนะคะ หลักทรัพย์ก็คือ นี่ค่ะ จุดหลักทรัพย์นะคะ บางทีมันงอมือไปหน่อยเท่านั้นเองนะคะ อาจจะเส้นมันอาจจะย่นๆ หลักทรัพย์คือตรงนี้ นะคะ อันนี้เราก็ต้องแก้ไขเขาเรียกว่าที่อยู่นะคะ ที่ทำกินนะคะ หรือที่ทางหลักทรัพย์ก็คือที่ที่เราอยู่ หรือที่ที่เราทำงานอาจจะมีปัญหานะคะ เขาเรียกว่าหลักทรัพย์ หลักทรัพย์มันบอกได้หลายอย่างนะคะ ฐานหลักทรัพย์เนี่ย หลักทรัพย์ก็คือที่ที่เราซื้อที่เอาไว้จะมีปัญหาไหม ถ้าตอนนี้อาจจะมีปัญหา ปัญหาเรื่องอะไรนะคะ ปัญหานู่นนี่นั่น ซื้อบ้านไว้มีปัญหาจุกจิกต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่ เสียเงินเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เกี่ยวกับเรื่องที่ บางทีพ่อแม่เอาที่ไปจำนองไว้หรืออะไรไว้ อันนี้ ขยายความนะคะ ขยายความเรื่องหลักทรัพย์นะคะ ก็ต้องไป มีปัญหาเราต้องเข้าไปช่วยเข้าไปทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่ทางหรือว่าปัญหาเรื่อง ที่ทำงานมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่นะที่อยู่มันร้อนที่อยู่ร้อนที่ทำงานอยากจะเปลี่ยนงานอยากย้ายงานถ้าใครคิดจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนย้ายงานถ้าจุดมันชำรุดอยู่ย้ายไปก็เหมือนเดิมนะคะอาจจะหนักกว่าเดิมอีกแก้ไขสถานะณตอนนี้ก่อนนะคะถึงจะดีนะคะ อันนี้เหรอ อันนี้เส้นงานเส้นอะไรยังไม่ค่อยแข็งแรงนะถ้าสองเส้นนี้มารวมอยู่ด้วยกันแล้วให้เส้นว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นเส้นวาสนาเกี่ยวกับเรื่องงานจะให้สำเร็จเราก็ต้องแก้จุดตรงนี้ด้วยจุดนี้ด้วยจุดนี้ด้วยทำอะไรก็ต้องระวังนะมีการถูกหลอกถูกโกงได้เส้นที่มันตกล่องระหว่างนิ้วก้อยนิ้วนางเนี่ย ทำอะไรให้ระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องไป เล่นหุ้นซื้อหวย เล่นแชร์อันเนี้ยระวังมากเลยนะคะต้องระวังนิดนึงนะคะเรื่องการเงิน อะไรนะคะอันนี้ถามว่า งานและการงานมีโชคลาภ มาตอนไหนโชคลาภมันก็ตรงที่แสงของเส้นนะคะ ถ้ามีเส้นมีเส้นเส้นมันมีแสงมีอะไรมีออร่าแล้วมันก็จะดีนะคะ แบบนี้ อันนี้ยังมีชำรุดนิดนึงนะเนี่ยเห็นไหมคะ มันมีร่องรอยการไปสักลายมือมาเนี่ยจุดที่เราจะไม่ได้เงินก็ไอ้พวกจุดพวกเนี้ยนะคะจุดนี้จุดนี้เนี่ยจะที่เราจะไม่ได้เงิน นะคะก็ต้องปรับเส้นแก้ไขเส้นแล้วก็จะมีโชคลาภลอยหรือโชคลาภการเงินเข้ามานะคะ อันนี้คือจุดที่เสีย นะคะจุดที่เสีย อันนี้ขอขอบคุณนะคะ เรามาดูนะคะ ความรักนะคะอันนี้จะไม่ได้ตอบ อันนี้ก็ไม่โอเค นะคะถามเรื่องความรักความรักไม่โอเคนะ มีความไม่สบายใจมีทุกข์ใจเรื่องความรักอยู่นะถ้าถามเรื่องความรักมีเรื่องทุกข์ใจมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องรบกวนจิตใจเพราะว่าเนินเนี้ยมันเป็นเนินสุขเนินสุขก็คือความสุข นะคะ แบบว่าความสุขไม่มีแล้วเป็นคนค่อนข้างดื้อเป็นคนค่อนข้างที่ตรง นะคะตัดสินใจถ้าเกิดเลิกแล้ว ปากกับใจไม่ตรงกัน มันก็ตรงอ่ะเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรงอ่ะนะคะแต่บางทีความที่เราจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็น ทำอะไรหุนหันพลันแล่นตัดสินใจปุ๊บแล้วมาเสียใจทีหลังเพราะว่าการตัดสินใจด้วยการหุนหันพลันแล่น เขาเรียกว่าเป็นคนใจแข็งปากแข็งแต่ปากมันพูดไปแล้ว เสีย มันเหมือนกับแต่ใจมันทำพูดไปแล้วเขาเรียกว่า ไม่ได้คิดก่อนพูด นะคะไม่ได้คิดก่อนพูดพูดไปแล้วมันก็กลัวจะเสียสัจจะกลัวเสียคำพูดก็ต้องอดทนเลยทำให้ไม่สบายใจแบบเนี้ย แบบเนี้ยนะคะให้เรียกว่าไม่ได้คิดก่อนพูดพูดแล้วเราก็กลัวเสียสัจจะเพราะว่าเราเป็นคนที่ตรงกลัวเสียหน้ากลัวเสียสัจจะ เหมือนกับถ้าพูดถึงเรื่องความรักทะเลาะกันมึงเลิกไปเลยเลิกไปเลยเลิกไปเลยไม่อยู่ละไม่เอาละ แต่ใจอ่ะ ปากมันพูดไปแล้วแต่ใจมันยังอยากดีอยากคืนดีอยากอยู่ด้วยแต่คำพูดที่เรา พูดไปเนี่ย นะคะพูดไปแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดผิดพลาดเขาเรียกว่าต้องทำอะไรอย่าหุนหันพลันแล่นจะพูดอะไรจะอะไรอย่าใช้อารมณ์ถ้าอารมณ์ไม่ดี ถ้าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ขุ่นเคืองอย่าพูดอะไรเยอะพูดไปแล้วเราเป็นคนมีสัจจะพูดไปแล้วเราก็โอ๊ยไม่ได้แล้วพูดไปแล้ว ตัดใจไปแล้วแต่ใจมันยังรักอยู่ใจมันยังไอ้นี่อยู่ยังห่วงหาอาทรอยู่แล้วปากมันพูดไป เราก็กลัวเสียหน้าเสียชื่อเสียคำพูดก็ไม่กล้าเห็นไหมคะเนี่ยเขาเรียกว่าคำพูด พูดแล้วคำพูดเป็นนาย แบบเนี้ยเขาเรียกประมาณเนี้ยที่คนโบราณเขาบอกเขาพูดว่าอะไรนะ ว่าพูดคำพูดเป็นยังไงนะคะ ไม่ได้นะคะต้องพูดไปแล้วนะอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะก็ใครอยากจะดูฟรีถามฟรีหรือเข้ามาเป็นเพื่อนในออนไลน์ในเฟซก็ได้นะคะ ถ้าใน YouTube เนี่ยอาจจะตอบคำถามไม่ได้นะคะ ก็อยากถามฟรีก็มาส่งก็มาเป็นเพื่อนก็เมมชื่ออาจารย์ดูในเฟซนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลเดี๋ยวเฟซมันก็ขึ้นมั้ง นะคะแล้วก็ส่งมาเป็นเพื่อนขอมาเป็นเพื่อนแล้วอยากถามอะไรก็ถามมาทางหน้าเฟซได้นะคะก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขร่ำรวย นะคะ